เลือดก้อน เพียงเคยกินเลือดก้อนไหมขอเบิ้งหน่อยเด้อ
อันนั้นละโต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 แล่น
อันนี้ไก่งวงแล้วเอ้ยโหตัวใหญ่อันนี้ไข่โรเท่าไดไก่งวงเนี่ย
การส่วนเต็มถังค่ะ
สวยไหม สวยมากๆเลยระวังรถด้วยนะสาวร้านนี้ครับกำลังจะให้ชิมเหล้าดองยาโลแปดสิบพันนะครับ
ตัวใหญ่
พอโถจะกินเนื้อหมูป่าน้องฟิงดูโอ๊ตขออนุญาตเด้อโอ้โหใหญ่โพดเลยเนี่ยแย่งเขากินคำเดียวก็ไม่พอกินแล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะคำยังไงจังแซ่บ
อืม สวัสดียามเช้าครับ ที่เมืองวังเวียง ดูสายหมอกที่พัดผ่าน บนภูเขาครับสวยงามตามท้องเรื่องเป็นอย่างยิ่งเลย เช้านี้ผมจะมาเดินตลาดครับตลาดเช้าเมืองวังเวียงครับซึ่งเป็นตลาดใหม่เล็กๆนะครับที่มีคนเอาของมาขายมากเลย นะครับอันนี้เขาเอื้อนตลาดอย่างอะ ตลาดน้อยนะ ไปน้องเฟ้งหลบรถก่อนพอดีมีรถมา นั้นเดี๋ยวจะไปเดินตลาดกันนะครับทุกคน ก็เป็นสินค้าทั่วๆไปนี่ตลาดเก็บของครับรถสิบล้อผ่านมานี่คือต้องเก็บไอ้หกล้อผ่านมาต้องเก็บนะครับ แล้วจะมีพวกผักพวกอะไรขาย นะครับแบบเรียบง่ายหมูอะไรอะไรก็มากอง เยอะแยะมากมายเลย นะ นี่โอ้โหเลือดก้อน เลือดก้อน เพียงเคยกินเลือดก้อนไหม
โอ้ยมันวุ้นเลย
อืมอร่อยนะเนี่ย นี่เป็นเนื้อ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 วัวปะ เนื้อวัวเนาะ เป็นเนื้อวัวนะครับ อืม โอ้ตลาดอยู่อีกยาวเว้ย ไปเดินดูก่อนน้องเพลงปะ ตรงนี้มีปะอ๋อตรงนี้ก็ไม่ค่อยมี น้อยมาก เบิ่งก่อน
แม่นละบ่
มีนิดหน่อยนะครับ ไป อันนี้คือขายเป็ดขายวันละจักตัวเอ้ย
แล้วแต่บางมื้อมันก็หมดหลายบางมื้อก็หมดน้อย
เอามันไว้มันมีมันน้อยนะ
วันนี้ยังได้ขายหลายเรายังตัวเดียว
อ๋ออยู่ตัวเดียวเนาะอ๋ออ๋อก็คือเวลาซื้อก็คือสับแบ่งขายเนาะ นี่ขายขายยังไงเอ้ยขายโลเท่าไหร่
โลนึงเก้าสิบพัน
มันเก้าสิบพันก็โลละประมาณเรียบเรียบร้อยนะ เก้าสิบพันได้สองร้อย สองร้อย ครับขอบคุณครับเอ้ย เบิ่งก่อน เงินสมก่อน ตลาดเล็กๆครับดูดูมาเดินดูได้แต่ว่าถ้าเจอมาเป็นร่ำเป็นสับแบบเป็นทางการนี่คือยากหน่อย แคบควาย พวกผักพวกอะไรเนี่ยยอดผักกูดก็เอามาขายเลย นี่ ทุกคนลองเบิ่งดู ผักกูดที่หลายนะ มีผักกูดป่ากับผักกูดห้วย ถ้าฟิงทำเป็นนินาต้าจะซื้อให้หนูทำแล้ว
ต้าทำเลย
ก็ได้อยู่
ไปมาตั้งหลายที่แล้ว
ไม่มีเครื่องครัว <laughs> อันนี้หนังควายเนาะ ไข่มัดเท่าใดเอ้ย สิบพัน เบิ่งก่อนเด้อ เวลาซื้อไม่ยากหรอกเวลาทำเนี่ยคือต้องไปเผาไฟให้มันร้อนแล้วก็เอาค้อนทุบเนาะ แล้วก็ตัดมาเป็นตอนๆกินตอนร้อนๆอ่ะ นั่นแหละ
เผาไฟไม่ไหม้แล้วก็
ครับเอ้ยขอบใจเด้อขอเบิ่งก่อนเด้อ นี่น้องฟิงมาดู อันนี้เป็น ไส้อั่ว อั่วหมูอั่วเลือด
มันโทษเราก็ได้ไป
แล้วจะมี เขาเรียกว่ายำกระเพาะหมูอะไรเงี้ย
เอาเอาห้องหวา เดี๋ยวนี้ละห้องหวานี่ละ
อ๋อนี่ข้าวสารนี่ สารสดๆเลยน้องฟิง เอ้ย โอ้ยสวยว่ะที่นึ่งข้าวเหนียวข้าวสารนน ก็ตัดเลย อ๋อแน่นอนว่ะ มีขนมหวานด้วย นี่ ปลาร้า แล้วก็เบิ่นแล้ว แต่ชอบวิวมากกว่าน้องฟิงดูวิวสวยไหม ดูวิวครับทุกคนโอ้วิวสวยมากเดี๋ยวดูตัวปูโอ้วิวสวยน้องฟิงนะ แล้วดูบ้านโบราณ
ใช่
บ้านหลังคาตาก โอ้สวยมากสวยมาก นี่นี่น้องฟิงดูนี่ ตัวปูปูห้วยเนาะ
อืมกูห่วย
อันนี้เอามาจากผาหอมบ่
บ่ ทางหน้าใส่
อ๋อธนาไซเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อหลายแท้เนาะเขาเบิ่งหน่อยเด้อ
อันนั้นละโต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 แล่น
อ้าวตัวแลนเราเนึกว่าตัวปู
โตแล่น ในตุกปู
<laughs> มีตัวแลนด้วยนะ
โตแล่น
ตัวแลนที่นี่เขากินได้ปกติเขาเบิ่งหน่อยเด้อเอ้ย เบิ่งได้นี่ตัวแลนน้องฟิง
ระวัง
ไม่ไม่ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
ของเขาเปิดนะ
ออกมาแล้วเสร็จเลยนะต้องเหมาเลยนะอันนี้ไข่ตัวเท่าไรตัวแดงเนี่ย
เป็นโล โลแสนห้า
โล โลแสนห้าโลประมาณสามร้อยเนาะ
เออ
ตัวแลนตัวแสนโลแสนห้าฟิงเจ้าอยากกินบ่ <laughs> นี่ตัวแลนเขามองไม่เห็นนะมันอยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในไอ้ที่ใส่นะ
เออสไลด์ออกหูนะ
เออถ้าออกให้เบิ่งได้ก็เห็นเป็นตัว
บ่ออกมันยังจับบ่ได้
อ๋อเป็นยังขอขอบใจเด้ออันนี้ตัวจักโลเช่า
สามโลครึ่ง
อ๋อสามโลครึ่งก็ประมาณ ราวๆแสนนึงอะ
ตัวแล่น
ตัวแลน <laughs> นึกว่าตัวโก้จะเอาเป็นตัวแลนไปฟิก ตัวแลนตัวปูนี่ไฮไลท์เลย อ่ะ เดินอีกนิดนึง
ปูโลหกสิบ
ครับไปไป คนก็ถามขับรถถามเรื่อยๆเลย อันนี้ผักอีกอย่างเนี่ย
อันนี้ว่าผักอันสลัด อ้าว
นะอ๋อ น้องฟิงไปลูก ก็น้อยมากครับตลาดมีแค่นี้แหละ พวกนี้ไก่หรือวะ น้องฟิง จะมาดูไก่ <laughs> ไก่อะไรเนี่ย อ๋อไก่งวงเหรอ
ตัวใหญ่จัง
อันนี้ไก่งวงแล้วเอ้ยโอ้ตัวใหญ่อันนี้ไข่โลเท่าไรไก่งวงเนี่ย
โลนึงแสนสาว
แสนสาวสองสามร้อยเกือบตัวนี้ใหญ่มากอันนี้ตัวจักโลเนี่ย สี่โล
สามสามโลสี่
สามโลสี่สามโลครึ่ง
ตัวน้อย
ตัวน้อยนะเนาะ
เออแต่ตัวใหญ่ๆแท้ห้าโลหกโล
อ๋ออันนี้ก็เป็นตัวเป็ดอันนี้ตัวไก่แม่นบ่ไก่ดำ
แม่แหละไก่ลาด
ไก่ร้านนี้ตัวโลเท่าใดอะ
แสนสาว
ไก่สาวนะ นี่ถ้ามีมีครัวทำกับแต่งกินนี่ซื้อไปได้เลยเนาะ ทำอาหารแซ่บแน่นอน อ๋อโทษ นะครับก็หมดแล้วนะครับก็เป็นพวกผักพวกเอ่อ ไข่เป็ดอะไรเงี้ย คือผู้ผักสวนครัวนะครับก็เป็นวิถีชีวิตยามเช้าของคนเมืองวังเวียงครับเป็นตลาดน้อยนะครับอันนี้คือให้ดูก่อนเดี๋ยวผมไปหาอะไรกินกับน้องฟิงค์ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกันต่อนะครับว่าจะไปไหนนะ ใครเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปต้อใส่ปากเลยสดๆ <laughs> จะเอาบอคนละสอง
อืม บ่เป็นหยัง
เป็นอย่างนะเอ้ยสาวลาว สาวลาว มากบอ
มักหลาย
มากหลายเนอะชอบเนอะมันเป็นวิถีเป็นบ้านดีเนอะใครไปใครมาก็น่าสนใจอยู่นะ
อือฮึ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปนะครับนะผมมักมักอันตัวนี้มากเลยเดี๋ยวขอขอถ่ายรูปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวให้น้องฟิงค์เตรียมตัวเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินทางออกจากที่พักกันแล้วนะครับเดี๋ยวจะเตรียมตัวไปเติมน้ำมันแล้วก็จะขึ้นไปหลวงพระบางเลย เส้นทางก็มีสองเส้นทางให้เลือกก็คือเส้นทางที่เป็นภูเก้าหลักกับเส้นทางเดิมนะครับ ผมตั้งใจว่า ตอนแรกจะออกเช้าแล้วก็จะไป เอ่อเส้นทางเส้นทางเดิมนะครับจะได้เห็นวิถีชีวิต อันเรียบง่ายของคนในเส้นทางที่จะมุ่งหน้าสู่หลวงพระบางไงแต่ว่าตอนนี้คือออกมาประมาณสักสิบโมงก็คิดว่าเวลาอาจจะไม่พออาจจะไปถึงหลวงพระบางมืดนะครับก็อาจจะเป็นภูเขาหลักก็ได้เดี๋ยวขากลับอาจจะวนมาทางนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าแผนก็คือผมจะสิ้นสุดที่หลวงพระบางแล้วก็ หาแนวทางการเดินทางต่อนะครับ นะเดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับ นะน้องฟิงก็ไม่เคยไปครั้งแรกเลยต้องดูรถให้ดีนะฟิงมีปั๊มน้ำมันเยอะอยู่ แต่เราจะไปเติม พี ที ที นะเพราะว่า มันมีร้านกาแฟด้วยไงเราจะไปโดบ กาแฟแล้วเราก็จะไปกันเลยอ่ะโอเค เดี๋ยวเติมน้ำมันกันก่อนนะครับทุกคนก็เติมก้าส่วน นะครับ วันใดอ่า ถ้าเจ้าเจ้ามานี่เจ้าต้องบอกกาส่วนนะห้ามเป็นเอ่อถ้าเจ้าบอกว่า
กาส่วน
<laughs> ดีเซลเขาเขาเขาบ่ฮู้อ่ะ
กาส่วนเต็มถัง
เออบอกว่าเอิ้น
กาส่วนเต็มถังค่ะ
น้ำมันครึ่งถังน้องฟิงจะใช้เงินเท่าไหร่นะครับในการเติมนะครับเดี๋ยวมีตัวเลขบอก เบิ่งเด้อโอ้โหน้องฟิงปาเข้าไปสี่แสนแล้วเว้ย <laughs> ครึ่งถัง ถังหนึ่งนี่คือ ถ้าเต็มๆน่าจะประมาณสามพันกว่าเพราะว่าราคาน้ำมันที่บ้านที่เราน่าจะแพงกว่าบ้านเราลูกเพราะว่านำเข้ามา ถ้าแสนหนึ่งนี่สองพันนะเติมครึ่งถังที่ผมเติมนะประมาณพันต้นๆอ้าวห้าหมื่นกว่า ครึ่งถังก็ได้อยู่ ห้าแสนแปด ประมาณห้าแสนเก้า เขาจะอัดให้หกแสนเลยวะ เอาหกแสนเลย หกแสนจะเป็นเท่าไหร่พันกว่าบาทนะพันสองประมาณนี้
อืม
สามสิบห้าจุดห้าสองลิตรนะครับทุกคน อ่ะเจฟิงหกแสน ก็ นับถูกแล้วนะ
หกแสน
เมื่อวานเขางงกับตัวเลขไง
ตอนนี้ก็งง
<laughs> นับ กี่ใบ
แปดเก้าสิบ ห้าหมื่นสิบใบเป็นห้าแสน
เออ
อีกแสนหนึ่ง
เออสิบสองใบ
แสนหกแสน
นับกันเด้อสาว
ลองนับกันนะคะ
ถ้าเกินก็บอกถ้าขาดก็ไม่ต้องบอกเด้อ ใจเด
ขอบใจ้เด้อ
อเอาเว้ย น้ำมันเต็มถังไปกันต่อครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินทางนะครับ เราออกจากเมืองวังเวียงกันแล้วครับทุกคนแล้วก็ไม่พลาดที่จะมาแวะชมวิวบ้านผาตั้งนะครับซึ่งบ้านนี้บอกเลยครับว่าเป็นบ้านที่ผมเข้ามาลาวช่วงแรกๆแล้วผมจะแวะดูวิวตรงนี้ตลอดเพราะผมชอบบรรยากาศของบริเวณริมสอง ข้างแม่น้ำครับลองดูดิสวยไหม โอ้ย ยังสวยคือเก่าครับ นะแล้วตอนนี้คือเขาเริ่มทำเป็นที่กินดื่มแล้วครับ เป็นร้านอาหารน่ะแล้วก็ สามารถนั่งทานอาหารได้ด้านบนก็มีแต่ก่อนไม่มีนะน่าจะเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่คนผ่านไปผ่านมาแวะนะครับโอ้นี่ ขายเครื่องขายปิ้งขายซินอ่ะลูกไป เก็บรูปก่อน สวยไหม สวยมากๆเลยระวังรถด้วยนะ โอ้โหดู เดี๋ยวนี้ทำเป็นร้านอาหารแล้วอะนะแต่แต่แต่ต้องไปกินด้านล่างก็จะเห็นวิวด้านล่างเลยแล้วก็มีสะพานไม้อะเป็นสะพานที่ว่าเดินข้ามคลองได้อะแต่ช่วงหน้าน้ำนี่คือก็สะพานนี้ก็เอาไม่อยู่นะครับ โอ้ยมีคนเล่นน้ำเต็มเลยเนอะน้องฟิงเห็นป่ะ เราจะเข้าไปหมู่บ้านนี้ได้ครับตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับเนี่ยวัดผาตั้ง สวยครับ นะ ชิลทุกครั้งที่ได้เดินทางผ่านมาบ้านนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ถ้าเกิดได้เดินทางมาเราต้องเก็บเรื่องราวให้คนได้ชมถึงความสวยงามตามท้องเรื่องที่ ผมอยากจะถ่ายทอดนะครับน่าน ไปสุดแล้วอยู่ที่อันแน่ออนทัวร์นะครับนะเดี๋ยวเจอกันบนการเดินทางกันต่อครับ ก็คงแวะบ้านผาหอมนะครับ ซึ่งเป็น step การเดินทางเข้าสู่หลวงพระบางในเส้นทางนี้ แล้วก็ไปดูปูดูของป่าดู สินค้าที่เขานำมาขาย แล้วก็อาจจะต้องไปนั่งชิลๆชิคๆนะครับ แล้วก็ให้น้องฟิงได้ริมรสอาหารทางฝั่งสปปลาวให้เต็มที่นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเก็บภาพกันนะครับ ถึงนะครับบ้านผาหอมป๊าดใครจำได้บ้าง เดี๋ยวผมจะไปทักทายแม่ค้าคนสวยก่อน ไม่รู้ว่าจำได้เปล่า <laughs> ใช่เปล่า ใช่ร้านนี้เปล่า สบายดี
โดย
มาดูครับสาวบ้านนี้ เอ้ยสาวร้านนี้ครับกำลังจะให้ชิมเหล้าดองยาเหล้าสมุนไพรจากบ้านไหนอะ
จากผาหอม
ผาหอมนะครับ เขาบอกกินแล้วจะสู้ซ่าสู้ซ่า อยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน จริงบ่ โอ้ย ดองกำมังไม้อีสังอ่ะอีหยังอ่ะ
เนี่ย
หอมมากเลยอ่ะ
เกลือเกลือมะนาวป่า
เกลือมังนาวปลา
เกลือมะนาวป่า
ขออีกจอกได้ปะ
ได้
อันนี้เขาเจ้าขายขวดจักกี่ป่ะ
ห้าสิบพัน
ห้าสิบพันเนาะ
เลย ว่าอันนี้มันหวานเสีย
เอออันนี้มันหวานมากหอมมากเลยเป็นเป็นเหล้าต้มเองหรือเหล้า
แม่นแม่นเราต้มเอง
เหล้าผาหอม อันนี้คืออะไร
อันนี้โสม
โสมโอ้กินแล้วเหงื่อแตกพักเลยว่ะ
<laughs> เขาอ่อนเขาอ่อน
เอาตัวนี้เดี๋ยวอ่ะตัวนี้ก็แซ่บนะ
โอ้
เป็นตาแซ่บบอ
มันจะมันจะแห้งอะสิ
<laughs>
ว่าอันนี้อร่อยมาก มะนาวป่าเนาะ
แม่นตัวนี้ก็เป็นยาปลุกธาตุ
อ้าว แล้วที่ที่ต้นนี้คืออะไรอ่ะไม้อ่ะไม้อะไรเนี่ย
เออเอออ่าก็มะนาวป่า
อ๋อต้นนี้มะนาวป่า
อืมมะนาวป่าแต่ว่ามันเป็นยาดิ
แก้อะไรอ่ะ
เป็นยาปลุกธาตุ
ปลูกธาตุคือ
ยาบำรุง
ปลูกธาตุอ๋ออันนี้คือ
โสม
โสมนะ เดี๋ยวจะลองซิมเบิงโอ้ต้องกินแปลกๆกลิ่นคล้ายๆกลิ่นรากไม้คล้ายๆ มันเหมือนรากไม้อ่ะ มันคือรากไม้ <coughs> ถ้าแซบก็คืออันนั้นแซบ
เอออันนี้
โอ้โอ้โอ้มือไม้อ่อนมือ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 สั่นมือสั่น
ได้สามจอกมือสั่น
อันนี้นี่อย่างนี้มีจักขวด
นี่เหรอ
อืม
มีหลายขวดอยู่
มีน้ำผึ้งป่าก็มีเนาะ
แม่น
อันนี้น้ำมันอีกอย่างเนี่ย
ตัวนี้ว่าบ่ได้
เออได้ได้โอเคบอกเป็นยัง เอาประมาณว่า
นี่
เออมีมีขวด อันไหนมันได้ได้มากกว่ากันนะครับ
อันนี้จะได้เยอะกว่าแต่อันนี้ก็จะได้ราคาเดียวกันได้ห้าสิบพัน
โอ้
มันจะมีสองอย่างผสมกัน
อันนี้มันแซ่บอะเอาที่แซ่บๆมาคือกันอะ
แม่นะคือกันนี่เลยสามขวด
เอาขวดเดียวขวด
เดี๋ยว
ขวดเดียวก็ขวดเดียวก็ไปแล้วครับเอาไว้กินเป็นกระใส
เอาตัวนี้เนาะ
ราคาคือกันเนาะ
โดยคือกัน
อ่าโอเคเดี๋ยวอุดหนุนแม่ค้าหนึ่งขวดนะครับเป็นการอุดหนุนกันละกันนะครับเท่าใดนะ
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน ใส่ใส่ถุงให้หน่อยแน่
อุดหนุนร้านแม่ได้ไหม
<laughs> ถ้าอุดหนุนร้านแม่ร้านก็คือจะได้ไม่ได้กลับแล้วไงเมาเกิบ
อุดหนุนร้านแม่เลย
แม่ขายอีกอย่างอ่ะ
โอ้แม่ขายของดี
ขายของดีอะไรอ่ะ ดีทั้งนั้น
เออตัวเนี้ยเดี๋ยวเปลี่ยนฝาไหมเพราะว่าฝามันไม่ค่อยดี
เออเอา
เปลี่ยน เดี๋ยวตัวนี้แถมให้
เอาแถมให้นะ
เอาฝามาเปลี่ยน
แถมก็แถมให้ตัวนี้
เออตัวนั้นเหรออย่าได้ตัวนั้นเหรอตัวนั้น
อ่ะแถมแถมเลยแม่ค้าใจดีแถมให้หรือว่าคนคออ่อนมามึงไม่ต้องกลับแล้วมึงอยู่ลาวนี่แหละแม่ค้าบอก อ่ะโอเค อ่าขอบใจเด้อ
โดยขอบใจ
ให้ผมไปกินทำอะไรแม่อันนี้ยังอ่ะ
ขิงดำ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
ดีไอดีกระเพาะแล้วก็เป็นทางดองเหล้าดองเหล้าแล้วเป็นยาปก
โอ้แม่ ขออนุญาตไปดูร้านอื่นก่อนได้ไหมเนี่ยมันไม่ได้ใช้เนี่ย นะ
โอ้ยอยู่เมืองไทยบ่มีเด้อ เมืองลาวจึงมีมีแต่อยู่นี่แหละ
เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ที่คือน้ำสา น้ำสากินอะไร ดีไอ
เอาไหมเฟง เอาไปฝากแม่หนูไหม
เอาอุดหนุนแม่
อะไรนะมันคืออะไรนะ
ถุงเท่าไหร่อ่ะ
แสนกีบ
โอ้โห แสนแพงนะแม่
แพง
เอาไม่เยอะดีกว่าเอาน้อยๆก็พอนะแม่
นั่นนี่เนาะ
โอ้โหเอาเอาที่ตากแห้งก็ได้แม่ เออ
ข้างนึงนะ
เอาถุงหนึ่ง
นะถุงนึง ถุงนึงแสนกีบ
ถุงหนึ่งแสนกีบ
ก็แค่สองร้อยบาท เอาละห้าสิบไป
ก็ได้อยู่นะ <laughs> ร้อยห้าสิบเป็นเงินกี่บาทวะฟิง
สะ สามร้อยไง
เออสะอ่ะเออเออเออมันเป็นเท่าไหร่นะ
เจ็ด
เจ็ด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 ห้าอ่ะเจ็ดห้าอ่ะเจ็ดห้าอุดหนุนแม่เขาหน่อย ผ้าหอมนี่คือปูขึ้นชื่อนะครับ สบายดีเขาเบิ้งเลยเด้อ ตามะพร้าว เสียงดังมากเลยครับรถสิบล้อวิ่งผ่านเยอะอันนี้เขาเอิ้นอีสั่งอ้าย หนอตาวหนอตาวอืมหนอตาวแล้วน้องฟิงแต่ดูบรรยากาศหลังร้านน่าน่าลงเล่นน้ำมากน้ำใสมากเลย
จริงชิล
เขาใช้น้ำจากธรรมชาติเลยอันนี้ลงไปอาบน้ำได้ปะ ได้แต่ว่าขออนุญาตเบิ่งก่อนเด้อไอ้ จะเบิ่งปูผาหอม ตอนนี้ปูน้อยครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ใช่ช่วงหน้าของมันอันนี้คืออาจจะมาจากป่าไกลอาจจะเก็บกลับ
โอ้
มาฝากได้บ้าง จะกินก็ได้อยู่นะฟิงแต่ว่าราคาก็จะโดนหน่อยแต่ว่าตัวมันน้อยอยู่ หนูฟิงดูในในตะกร้าเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตัวที่มันปีน ยังไงเคยเห็นปะ เขาเรียกว่าปูห้วยแม่นปะ
ตัวใหญ่มาก
อืม อ่ะ โอเคไหมมาดูร้านอื่นลูก นี่ เหล้านะครับแล้วก็ปู น้ำผึ้งป่ากระทงกระเทียมอะไรเยอะมากเลยอะ พริกดอง ร้านค้าก็จะแนวนี้แต่ว่ามันมีร้านอาหารที่คล้ายๆเป็นหลามน่าจะเป็นพวกหลามกระรอกหลามกบหลามหนูเงี้ยตรงนู้นมี แต่พาไปดู โอ้ปูร้านนี้ตัวโตอ่ะ
โอ้
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ปูม้าปะเนี่ย
ปูห้วยโลจักกี้ป่ะ โลแปดสิบพันแต่ว่าตัวใหญ่มากเลยอ่ะ วิ่งดูขามันนะมันจะปีนตามหน้าผาปีนตามหินเนี่ย
อืมมันเลยแข็งแรงมาก
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มาก
ใช
ขอเบิ่งจักตัว่ได้บ่ จับให้เบิ่งได้บ่ ตัวนี้ตัวโตมากครับทุกคน ผมจะจับให้ทุกคนเบิ่งนะถ้ามันออกมานี่คือตัวใครตัวมันนะ โอ้ยนี่
<laughs>
วูดูมันเร็วมากเลยเนี่ยน้องฟิงดู
อุ้ย
โลแปดสิบพันนะครับ
ตัวใหญ่
พอโท
ใหญ่เท่ามือเลย
แต่ว่ากระดองมันจะแข็งหลายเนาะ หากินยากนี่คือเป็นเมนูป่าที่เขาให้หาแล้วก็เขาให้ขายนะครับมันเป็นปู น้องฟิงดีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แข็งแรงมากเนี่ย อุ้ยน้องฟิงดูน้องฟิงมาดูข้างในนี้คนดูให้เห็นธนาธานหน่อย ขามันเหนียวมากเลยเห็นป่ะ
ไหน อืม
อ่ะ ขอบใจเด้อขอบเบิ่งกันเด้อ ปิดคืนเขาไอ้ตัวนี้ตัวใหญ่มากเนี่ย ป่ะ ก็มีของขายทั่วๆไปนะครับ มักกะลีผลก็มีไว้ <laughs> มักกะลีผล
<laughs>
มีมีดก็มี ดูมีดบ้างพยะได้มีดกลับไปที่บ้านหน่อย มีดาบด้วย ลูกมา มีดปังตองมีดพามีหมด
หัว
ผักกูดเนาะ ผักกูดผักนอก
นกแน่ค่ะนกแน่
น้ำ
รวมหลายอย่าง
ครับเขาเบิ่งก่อนเด้อแม่
ได้ได้ได้
มีเนื้อด้วย เนื้อก็ฟานมั้งอันนี้อันนี้เนื้อหมูหมูป่าหรือเนื้ออะไรบอกซู น่าจะหมูป่าปะ อันนี้ตัวอีสังสังไงแม่
ข้าวอ่ะบอก
ฟิงฮอกสนใจไหม
อะไรนะคะ
ตัวเท่าไหร่อะ มองหน้าก่อนมองหน้าก่อนสั่งก่อนมึงมึงเป็นคนอะไรมึงเป็นคนคนลาวหรือคนไทยจะได้คิดราคา
ตัวหนึ่งหกหกหมื่นกีบ
หกหมื่นก็ตัวร้อยนะห้าหมื่น แม่ยิ้มผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยกินนะแม่ <laughs> ตัวตัวประมาณร้อยกว่าบาทนะแพงกว่าไก่ปะเนี่ยหรือไก่พอๆกับไก่หนึ่งตัวเลย นะ อ่ะแม่เขาเบิ่งกันเด้อ
เก้าสิบพัน
แม่ถ้าเนื้ออีสั่งอะเนื้ออย่างอะ
เนื้อหมูป่า
เนื้อหมูป่าแม่นบอ
โอ้
ป่าแท้ฟิงอยากลองกินเนื้อหมูป่าไหม นี่นะขอยัดเบิ่งหน่อยเด้อโอ้กินกับข้าวเหนียวนี่จ้ำนี่แซ่บหลายนะเนี่ย อันนี้พวงจักกี้ป่ะ ตกลงกันไม่ถูกแล้วเวลาคนไทยถาม <laughs> ปกติถ้าคนลาวเขาจะเขาจะตอบเป็น
เตอร์กินตำส้มกินตำส้ม
เออขอบใจเด้อสาวเรียกกินตำส้มหน่อยเจ้าของร้านคนสวย
กินตำมะม่วง
เออน่ะเจ้าของร้านคนสวยเรียกกินตำส้มตำมะม่วง
เอาว่าเอาใส่แม่หรอ
มาแม่กินนำกันเด้อ
ได้ได้ครับขอบคุณครับเจ้าของร้านคนสวยเรียกกินตำส้มเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้งก่อนแม่เดี๋ยวเดินมาซื้อจะชิมหน้าร้านเลย เออ
ซิมบ่ซิมใส่แม่บ่
น้องฟิงค์หนูจะเอาไหม ร้านเดียวกันไหมเนี่ยสองร้าน
เอาเส้นไม่ในร้านนึงบ่
อ่ะแม่เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาขอเบิ้งก่อนนะเดี๋ยวผมจะซื้อน้องฟิงค์ ตัวนกอ่ะ สาวห้าพัน ตัวนกไม่เคยเห็นนะเบิ้งก่อนเด้อแล้วก็จะมีอันนี้หลามอีกอย่างอ่ะ
หลับก็หอก
หลามกระท้องเหมือนกันแต่เราจะกินยากเพราะมันจะมีน้ำอันนี้ปิ้งอะไรอะแม่
เนื้อปลาน้อย
เนื้อปลาน้อย มีหมักหอย นะครับคือ คือเป็นตลาดบ้านๆที่เราที่เราเออเห็นนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ขอกินอันนี้ดีกว่าเนอะเนื้อตังน้อยอ่ะอันนี้เนื้อหมูป่าแม่นบ่
นี่นะ
ขายเท่าไหร่มันเป็นแดงผิดปกติอะเนี่ยทาสีบ่
เลือกกันเอง
ว้าจริงเหรอ
จริง
พวงเท่าไหร่อ่ะ
คนต้องแสนแปด
ไม่ใช่อันนี้อันเดียวเนี่ย
เออ เรารู้
กินอันนี้ก็ก็ท้องแตกดิอันนี้เท่าไหร่
เออยาวเอาอันเอาเดียวอ่ะ
อันเดียวเนี้ยเท่าไหร่
เออสร้างลองเบิ่งกันได้เพราะว่าเขา
มันขายยังไงอ่ะ
คนขายเป็นขีด ขายเป็นขีด
เอาเอาขีดเอาเอาตัวที่มันน่าน่ากินหน่อย
น่ากิน
โอ้เขาขายเป็นขีดเขาไม่ได้ขายเป็นพวงเนาะ
อันนี้ยังเด็กเลยยังไม่สู้เลย
เอ้า แล้วเขาจะกินจะจังใดอ่ะ
อาปิ้งก็ลองนี่วะไปกิน
กินบ่ได้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาปิ้งให้กันได้แป๊บเดียว
โอ้มันนานอยู่นะเนี่ย จะกินเนื้อหมูป่าน้องฟิงดูโอ๊ตขออนุญาตเด้อ น่ากินไหม กดถ่ายรูปให้นะด้วย โอ้ดู โอ้ดู สุดยอดอ่ะ
ลง
แต่ต้องขายเป็นเป็นโลนะคือโลละแสนแปดนี่โตไปเกือบสามร้อยกว่าบาท สาวเขาเรียกกันตำส้มครับขออนุญาตเบิ้งหน่อยเด้อ
เลย
อ้าวสาวพะหอมลุงพะหอมเรียกกินตำส้ม
โอ้
ตำมะม่วงตำมะม่วง
ตำมะม่วงนะอันนี้มีร้านค้าขายหรือว่าตำกันเอง
อ๋อ
ตำกันเอง
ตำกันเอง
ปา
กันเองเอาแม่กินนำกัน
โต นาน
เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ลองซีไหม
อ่ะได้ลองซิมหน่อยขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนไทยมาซิมตำมะม่วงที่บ้านพะหอมเลยครับนะ เพื่อใครไปใครมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนนะครับเพราะว่าผมแวะอุดหนุนไปสองร้านแล้วนะครับ ตังจะเบิดแล้วเนี่ยโอ้อันนี้คือใช้ พันอีเลิศห่อนะ
เอามือเลยจึงแซ่บ
ผักนางเลิศ
เออได้ได้พันนางเลิศนะครับนี่เขาเรียกเพราะนายพันนางเลิศนะ
เอิ้นผักเปาะเอิ้นผักนางเลิศ
เออ โอ้ใหญ่โพดเลยเนี่ยแย่เขากินคำเดียวก็ไม่พอกินแล้วเนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะคำยังไงจังแซ่บ
อืม โอ้แซ่บหลาย อืมอร่อยมาก เข้าทางเลยนะครับ ถือว่าเรามาถึงบาหอมแล้วนะ เดี๋ยวจะไปกันต่อ ขอบใจเลยเด้อ
โดยโดย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องๆน่ารักมากเลยนะครับ ทุกคนก็เราก็ได้อุดหนุนบางร้านนะครับ ไม่ได้อุดหนุนทุกร้านเพราะว่า เออเดี๋ยวไม่มีตังค์เติมน้ำมันกว่าจะถึงหลวงพระบางกว่าจะไปที่อื่นต่อ อันนี้คือของฝากที่เราได้นะครับ โอเคขอบคุณนะครับ ไปแล้ว โอเค ไปกันต่อครับทุกคนนะ เส้นทางการทางเรายังอยู่ที่หลวงพระบางนะครับนะ ไปสุดแล้วอยู่ที่อันนี้ออนทัวร์นะครับ